หาร 22 พฤษภา 57 ที่ประยุทธ์ยึดอำนาจ อ้างว่าจะมาปฏิรูปประเทศไทย เขียนรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกง วันนี้พี่น้องประชาชนก็เห็นอย่างชัดเจนแล้วว่า ปราบโกงหรือไม่ ปฏิรูปหรือไม่ ชัดเจนผมไม่ต้องบรรยาย ดังนั้นถ้ามีการปฏิวัติรัฐประหารขึ้นอีกครั้ง ไม่ว่าเกิดขึ้นจากไอ้หน้าไหน พี่น้องก็อย่าได้หลงกล หลงมนมันอีกเลย ถ้าเป็นไปได้ ก็ใช้สิทธิพลเมืองต่อต้าน อย่างสงบสันติพร้อมกันทั้งแผ่นดิน ให้เหมือนพลเมืองของเกาหลี อย่างไรอย่างนั้น ประเทศเกาหลีเมื่อประธานาธิบดีประกาศกฎอัยการศึก สั่งจับสสสั่งยิงทิ้งสสได้ถ้าฝ่าฝืนกฎหมาย แต่ผู้บัญชาการตำรวจทหารเขาไม่บ้าตามประธานาธิบดีสสทั้งหลายก็แหวกวงล้อมทหาร แหวกเข้าไปในสภาปีนกำแพง เพื่อไปประชุม ลงมติยกเลิกกฎอัยการศึก นี่ถ้าเป็นประเทศไทยสสทั้งหลายมันหนีหางจุกตูด เพราะสสที่เข้ามาส่วนใหญ่ยกเว้นพรรคประชาชน เข้ามาแบบช่อฉนซื้อเสียงกันแทบทั้งสิ้น นอกจากพรรคประชาชนแล้วก็ยังมี พรรคไทยสร้างไทย พรรคเป็นธรรมหลายพรรคที่เขาไม่ซื้อเสียง แต่น่าเสียใจเป็นอย่างยิ่ง พรรคเล็กพรรคน้อย ที่ไปหาเสียงหลอกล่อประชาชนว่าจะมาเป็นตัวแทน ได้มาพรรคละคนสองคน แต่บัดนี้ ไปหมอบราบคาบ อยู่ภายใต้อิทธิพล ของกล้าธรรม เป็นที่เรียบร้อย ด้วยเรื่องอะไร แจกกล้วยหรือไม่ อุดมการณ์ตรงกันหรือไม่ ก็ลองพิจารณาดูกันเอาเองครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักยิ่ง เอาข่าวญี่ปุ่นมาให้อ่านกันซะหน่อยอ่านให้ฟัง รัฐมนตรีประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ลาออก เพราะโดนโซเชียลเนี่ย กดดัน อย่างมากมาย เพียงแค่พูดว่า ไม่เคยซื้อข้าวเองเลย เพราะบรรดาผู้สนับสนุนบริจาคข้าวให้เป็นจำนวนมาก จนแทบเอาไปขายได้ วาทกรรมดังกล่าวจุดกระแสให้เกิดวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก บนเครือข่ายสังคมออนไลน์ของญี่ปุ่น สื่อมวลชนหลายแขนงรายงานเรื่องนี้ว่าเป็นคำพูดที่ไม่มีความเห็นอกเห็นใจประชาชน ซึ่งผจญกับปัญหาข้าวยากหมากแพง เนื่องจากข้าวในประเทศแพงขึ้นอย่างต่อเนื่อง รัฐมนตรีพูดผิดใจแค่นี้ว่าไม่เคยซื้อข้าวมาเลย มีแต่คนบริจาคให้ พูดอย่างนี้ก็ไม่เหมือนกับ การซึมซับรับทราบความทุกข์ประชาชนเหมือนไม่รู้เห็นเป็นใจไม่รู้ทุกข์รู้ร้อน ว่าประชาชนเขาลำบากอย่างไร พูดเพียงแค่นี้ครับสังคมก็กดดันบีบคั้น จนลาออกจากรัฐมนตรีเพราะเขาหน้าบาง แต่นายกรัฐมนตรีประเทศไทยแพทานทองชินวัตร บอกว่าเป็นคนรุ่นใหม่ ดีคนรุ่นใหม่แต่คิดอะไรใหม่ๆด้วยสิ เขาถาม ถึงการที่สสย้ายพรรคเป็นยังไง นายกรัฐมนตรีบอกว่า ย้ายพรรคก็เหมือนย้ายงาน เห็นไหม เขาตอบแบบไม่สะทกสะท้าน เพราะฉะนั้น อุดมการณ์ก็ไม่ต้องพูดถึง ย้ายงาน แต่ถ้ามันไปทำงานแบบกรรมกรก็ไม่ว่า แต่นี่ทำงานอาสารับใช้ประชาชน ถ้าเหมือนกับย้ายงานย้ายพรรคนี่มันไม่มีอุดมการณ์ ไม่มีจิตผูกพันต่อประชาชน พรรคไหนชวนไปก็เฮโลกันไปยกกันไปทางค่ายทางมุง ถ้าเป็นเช่นนี้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเขียนรัฐธรรมนูญว่าสสต้องสังกัดพรรค ปล่อยให้สมัครกันอย่างอิสระเสรี ใครเข้ามาได้ ก็ค่อยมาจับกลุ่มจับกวนกัน แต่นี่ในเมื่อกฎหมายเขาให้สสสังกัดพรรค แล้วเราก็ไม่มีหลักยึด ก็ไม่รู้จะบริหารประเทศชาติได้อย่างไร ตามที่จริงถ้าประเทศญี่ปุ่นนายกรัฐมนตรีมาพูดเช่นนี้เนี่ย เรียบร้อย ถูกกดดันให้ลาออกไปแล้ว ตอบแบบความไร้รับผิดชอบตอบแบบควันยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม แย่มากๆเลย อย่างคุณพ่อชั้น14ก็เช่นกัน นายกออกมาให้คำมั่นสัญญา ออกมารับประกันนักหนาว่าคุณพ่อป่วยจริงป่วยหนัก แล้วเป็นยังไงล่ะครับเมื่อแพทยสภาชี้มาอย่างนี้ จะหาว่าแพทยสภากลั่นแกล้ง ก็มันดูกระไรอยู่นะครับ แต่วิธีการเนี่ย ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เหมือนกับเป็นอภิสิทธิชน ไม่ยอมรับกฎบทกฎหมาย ใช้อภิสิทธิ์ ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละครับ ผมอย่าบรรยายมากไปกว่านี้เลย กรรมตามทัน กรรมตามสนองเอง ในไม่ช้า และแล้วเวลาปิดฉากเพื่อไทยการละคร ก็ใกล้เข้ามาจริงๆ คว้าผ่าเปรี้ยง ไปที่นายก อดีตนายกยิ่งลักษณ์ ผ่าเปรี้ยงลงมา ศาลสั่งแล้ว ต้องชดใช้ ค่าเสียหายจากโครงการจำนำข้าวเนี่ย จาก 30,000 กว่าล้านเหลือ 10,028 ล้าน ข้อหาปล่อยปละละเลยเพิกเฉย ให้คนที่เกี่ยวข้อง ประพฤติมิชอบ อาจจะมีการทุจริตคิดมิชอบ ก็เป็นไปได้เพราะว่ารัฐมนตรี สมัยยิ่งลักษณ์ ติดคุก กันหลายราย มีแต่ยิ่งลักษณ์เท่านั้น ที่ยังเร่ร่อนจรจัดอยู่ต่างประเทศ พี่ชายเข้ามาหวังจะ มีอำนาจในประเทศเพื่อแก้ความอาเพศให้กับน้องสาว ตอนนี้เนี่ย ดูท่าทางจะลำบากยากยิ่ง นะครับ ถ้าเขาเข้ามาอยู่นิ่งๆอย่างที่พูดไว้ก่อนที่จะกลับประเทศ ว่าจะมาเลี้ยงหลาน วางมือทางการเมือง แต่เมื่อได้เข้าประเทศมาแล้วสทร.ไปทุกเรื่อง มันจึงมีเรื่องยุ่งยากติดตามมา นี่แหละครับ แม้จะมีสินทรัพย์มหาศาลเพียงใดถ้าจิตใจ ยังไม่บริสุทธิ์ผุดผ่อง ยังมองพี่น้องประชาชน เป็นแค่ส่วนประกอบ ของพรรคการเมือง ของประเทศ พรรคนั้นคนนั้นก็จะเกิดอาเพศอย่างแน่นอน นี่แหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นายกรัฐมนตรีรอดมาหลายเรื่อง ตั้งแต่เรื่อง สนามกอล์ฟอันพาย และเรื่องถือหุ้น เพราะฉะนั้น ถ้าไม่มีข่าวอื่นมากลบขณะนี้ ดีไม่ดีนายกรัฐมนตรีก็ หายท้องไปแล้วเช่นกัน ดังนั้นเนี่ยครับ ยังมีเวลา ที่จะทำบุญไถ่บาป นะครับท่านนายก มันไม่สายเกินไปที่จะไถ่บาป เพียงแต่สารภาพบาปกราบแผ่นดิน ว่าที่ผ่านมานั้น มันมีคนบงการ มันมี ไอ้เข้ขวางคลอง ได้ชี้นำต่างๆนานาจนไม่เป็นตัวของตัวเอง ประเทศก็เลยเคว้งคว้าง แม้กระทั่งการแจกเงินหมื่น เป็นยังไงล่ะค้างค้างคาคาหาเงินมาไม่ได้ทั้งที่ตอนประกาศเป็นนโยบาย นายกประกาศอย่างแข็งขันว่าจะไม่มีการกู้เงิน มาแจกพี่น้องประชาชน แต่แล้ว ก็ต้องกู้เงิน เอามาแจก บอกว่าเมื่อมีการแจกรอบแรกไปแล้วจะเกิดพายุหมุนหลายตลบเศรษฐกิจจะพุ่ง เป็นยังไง พุ่งหลายตลบ หรืออย่างไรตอนนี้เศรษฐกิจเหมือนจะสลบไปแล้ว พี่น้องชาวปากใต้ ขายปาล์มก็ขายยาก ราคาก็ถูก ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยครับ กำลังที่จะ ล่มสลาย ร้านค้าต่างๆยอดขายตก นายกเนี่ย ได้แค่พูดโกหกไปวันๆแค่นั้นว่าเศรษฐกิจดี ถูกต้องเศรษฐกิจดีอิ่มหมีพีมันกันเฉพาะ พวกฝ่ายการเมืองฝ่ายราชการบางคนเท่านั้น เพราะฉะนั้นเรื่องของนายกยิ่งลักษณ์ ยังไม่จบ แม้จะพิพากษามาอย่างนี้ก็มีโอกาสพลิกได้ เพราะประเทศไทยมันไม่แน่นอน มันอยู่กับการต่อรองผลประโยชน์ ดังนั้นยังมีกระบวนการต่อสู้อุทธรณ์กันต่อไป ก็ขอเป็นกำลังใจทุกฝ่ายแล้วครับ ทีนี้แปลกใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ เรื่องตึกสตง.ตึกถล่ม 2,000 กว่าล้าน ตอนนั้นก็เป็นข่าวโด่งดัง ไปทั้งประเทศ แต่ตอนนี้ก็ค่อยๆคลี่คลายไปจากความทรงจำของพี่น้องประชาชน ตามที่จริงเรื่องนั้นเป็นการปล้นกันชัดๆสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน แต่ ไม่ตรวจ สอบความรอบคอบชอบธรรมในการใช้งบประมาณของหน่วยงานตนเอง มันก็ดูแขวงขวางนะครับ มีข่าวออกหมายจับ ผู้รับเหมาหลายคน แต่ยังไม่มีการสอบสวนดำเนินคดี กับข้าราชการ ผู้ที่เกี่ยวข้อง ผู้ที่อนุมัติโครงการผู้ที่ปล่อยปละละเลย ให้ผู้รับเหมาเอาเปรียบให้ผู้รับเหมาเนี่ย ทำงานไม่ถูกต้องตามสเปค ข้าราชการยังลอยนวล เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนเนี่ยอย่าหวังอะไรในประเทศนี้เลย ความเป็นธรรมมันหายากจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องสว สีเทาเขย่าเก้าอี้ หลายคนในขณะนี้ และก็ผมมั่นใจว่าที่เขาเปิดโปงมานั้นมันมีมูลมาตั้งแต่วันที่เลือกตั้งเสร็จสรรพ เขาร้องมาตั้งแต่วันนั้น คนที่ทำหน้าที่ พิสูจน์ทราบความจริงในสิ่งที่เขาร้องมากว่า600เรื่องก็คือกกต.กกต.ไม่ขยับขับเคลื่อนสอบสวนแต่ประการใด ปล่อยเงียบเฉย มิหนำซ้ำยังรองรับสวเหล่านั้น ให้เข้ามาทำหน้าที่อย่างถูกต้องตามกฎหมาย แต่มาวันหนึ่ง ไอ้เรื่องที่เขาไปร้องอยู่นั้น ถูกขุดคุ้ยขึ้นมา และก็ไล่ล่า หาคนทำความผิด มองอย่างสุดจริตใจ ถ้าไล่ล่าหาคนทำผิด กันอย่างจริงจัง ก็ไม่เป็นไร แต่ฝ่ายสีแดง เมื่อรู้ว่าสวสีน้ำเงินมีมากมาย กำลังจะขยายอำนาจ แต่งตั้งองค์กรอิสระ ได้ทุกส่วน ก็เกิดความกระอักกระอ่วนไปเจรจาต่อรอง ว่าสวคนละครึ่งได้ไหม เพื่อจะแต่งตั้ง องค์กรอิสระคนละครึ่ง อย่าให้ถูกขึงพืชอยู่ฝ่ายเดียว ฝ่ายโน้นไม่ยอม เมื่อไม่ยอม ไอ้เรื่องที่คาราคาซังเขาไปร้องไว้นะ ก็นำไปยื่นต่อ DSI แถลงข่าวกันใหญ่โต อธิบดี DSI ลงมารับเรื่องด้วยตัวเอง เพื่อดำเนินการสืบค้นเรื่องนี้ ผมเคยกระชับไปยังนายกรัฐมนตรี บอกว่า ให้เคียงข้าง DSI เคียงข้าง เพื่อหาความเป็นธรรม ไม่ให้อำนาจ ใดๆมาแผ่วพานอธิบดี เพื่อสอบสวนเรื่องนี้ให้ถึง จนทนปลาย นายกรัฐมนตรีก็ไม่มีปริปากพูด จนกระทั่งสวไปร้อง หยุดปฏิบัติหน้าที่ของทวีสอดส่องเฉพาะส่วนที่ควบคุม DSI ถ้าเป็นกระบวนการที่กวาดล้าง คราบใครของไม่ดีให้แผ่นดินนี้มีแต่คนดีไปแต่งตั้งองค์กรอิสระมันก็น่าภาคภูมิใจ แต่ที่มันรุกไล่กันนั้นเนี่ย มันไม่ใช่อะไร รุกไล่กันเพื่อต่อรองสวคนละครึ่ง แล้วก็ร่วมขึงพืชประเทศไทย ประชาชนทั้งหลายไม่ได้อะไรกับมันเลย นี่คือเกมต่อรองอำนาจ ไม่ใช่ทำเพื่อชาติสะอาดโปร่งใสแต่งตั้งองค์กรอิสระที่มันเป็นอิสระอย่างแท้จริง ไม่ใช่มีผีสิงอยู่ข้างใน นี่แหละครับ ที่มันไล่ล่ากันอยู่เนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก แต่เพราะผลประโยชน์ไม่ลงตัวเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนทั้งหลายอย่าไปหลวมตัวอย่าไปเชื่อ การทำงานของพวกนี้ ว่ามันจะคลี่คลาย ครึ่งปีแล้วกว่าจะไล่ล่าขึ้นมาเกือบจะหมดวาระ กรกฎานี้ก็ครบรอบ1 ปีมั้งวันที่เท่าไหร่ไม่ทราบเมื่อครบรอบ1 ปี ก็ไม่สามารถที่จะไล่ล่าหาความผิดกับสวได้ นะครับตามกฎหมายที่ผมทราบมา ดังนั้นที่มันเป็นอยู่เช่นทุกวันนี้มันละครหลอนหลอกทางนั้น ไม่มีใครจริงจังตั้งใจเข้ามาปฏิรูปประเทศไทยแม้แต่คนเดียว ได้แต่เข้ามาทำหลอกๆจังหวัดนครศรีธรรมราช มีสวหัวสวที่บล็อกโหวตเนี่ย เขาบอกว่ามี3 คนด้วยกัน3 คน แต่สิ่งที่พิกลก็คือว่า มีการอมเงินสวนะครับ ขอจ่ายเงินมาเดี๋ยวดูข่าวหน่อยเขาให้ผมมาต้องพูดซะหน่อย นครศรีธรรมราช แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับ นครศรีธรรมราชเนี่ย ผู้ประสานงาน รับเงินมา5,800,000จ่ายให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องสวเนี่ยแค่2,020,000 บาท อมไว้3,780,000 บาท เมื่อผู้ที่อยู่ในกระบวนการทั้งหลายทราบ ว่ามีการไม่ซื่อตรงต่อกันอมเงินไว้ข้างบนเขาให้มาไอ้นี่อมไว้ ก็ไม่พอใจออกมาเปิดโปง และเมื่อ DSI เรียกไปสอบเขาก็เลยตอบคำถามไปด้วยความเป็นจริง เรื่องนี้ที่เขาไปร้องยุบพรรคภูมิใจไทยร้องใครต่อใครนะ ก็ดูกันไปว่าเขาจะทำกันอย่างจริงจังตั้งใจหรือไม่ เพราะเราไม่สามารถที่จะเชื่ออะไรได้ในประเทศนี้ความเท็จความจริง มันมั่วปนกันไปหมดเลย เพียงแต่มาร้อง ส่งเสียงพ้องไปยังพี่น้องประชาชน ว่าถ้าตราบใดเนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยไม่สามัคคี ปล่อยประเทศนี้ไปตามยถากรรม ไปเลือกตั้งแค่พอเป็นพิธีกรรม ใครง่ายเงินมาก็เลือกคนนั้น ประเทศก็มีแต่สารวันเตี้ยลง นักการเมืองชั่วไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงอนาคตประเทศชาติให้เป็น บ้านเมืองที่ดี เศรษฐกิจรุ่งโรจน์ได้ มีแต่พี่น้องประชาชนเท่านั้นแหละครับ ที่จะร่วมกันเปลี่ยนแปลงอย่างแข็งขันมีอุดมการณ์อย่างสูงส่ง แต่ทุกวันนี้ไปดูเถอะครับพี่น้องประชาชนในส่วนใหญ่แล้วไม่สนใจการเมืองพอจะพูดการเมืองโอ๊ยไม่เอาไม่เอาปวดหัวใครมาเป็นมันก็เป็นอย่างนั้น เมื่อประชาชนไม่ให้ความสำคัญต่อการเมืองเราก็ถูกนักการเมืองเนี่ย หลอกล่อ จนหลงไหล ไปลงคะแนน แล้วก็ทำงานอย่างยากแค้นแสนสาหัสจัดภาษีส่งไปให้นักการเมืองเหล่านั้นผลาญ อย่างสะดวกสบาย ประชาชนส่วนหนึ่งก็ยากไร้ไส้กิ่วหิวโซ มีหนี้มีสินพรุงพรังทำยังไง ก็ไปทำผิดกฎหมายค้ายาบ้า ค้าของผิดกฎหมายทำยังไงก็ได้เพื่อรักษาตัวรอดเมื่อกี้ผ่านมาทางแยกทุ่งสง เต็ม สองข้างถนนเต็ม จอดรถมากมายจอดอย่างผิดกฎหมายทั้งนั้น เขามาจอดเพื่ออะไรตรงนั้นมีบ่อนไก่ชน เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเศรษฐกิจไม่ดี ทำมาค้าขายไม่คล่อง ราคายางราคาปาล์มตกต่ำพี่น้องประชาชนจำเป็นจะต้องหันหน้าเข้าหาอบายมุขเล่นการพนันขันต่อ แม้มีสิทธิ์เจ๊ง ก็มีสิทธิ์รวย ประชาชนขวากชีวิตไว้กับหวยรัฐหวยใต้ดิน เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย นายกอุ๊งอิ๊ง เศรษฐีหมื่นล้าน ไม่รู้ได้รับทราบความต้องการของประชาชนหรือไม่ว่าขณะนี้นั้น เขามีความต้องการอะไร แม้นายกรัฐมนตรี จะประกาศว่าไม่รับเงินเดือน ดีมาก แต่ถ้าให้ดีกว่านั้น การออกปฏิบัติหน้าที่ ไปเที่ยวจังหวัดไหนไปต่างประเทศ ต้องใช้เงินส่วนตัวด้วย จึงจะวิเศษสุด การประกาศไม่รับเงินเดือน ไม่ใช่ว่าเป็นผู้เสียสละ แต่ มันมีวาระซ่อนเร้นอย่างมากมายที่จะได้ผลประโยชน์ โชคดีปลอดโรคปลอดภัยสวัสดีครับ